เมนูนี้ใส่ข้าวสวย ตามด้วยผักหวาน จากนั้นก็ใส่แม่เพอะ โอมาชอบฮะ สวัสดีเจ้า วันนี้ย่าบัวจะทำแก๋งข้าวเบอะ เมนูซิกเนเจอร์กะเหรี่ยง สำเนียงบ้านย่าจะฮ้องว่าตะกะโพะ น้ำเดือดได้ตี้ก็ใส่บะหนุนสับๆ ลงไปก่อน แล้วก็เด็ดๆ ไซๆ ยอดอ่อนของผักหวาน ฤดูกาลนี้ก็มีนักพ่อง คนไหนหมั่นก็ไปเซาะในป่า มีตังค์นักแต่บ่มีเวลาก็ไปซื้อในกาดเอานะเจ้า ป้อเลี้ยงแม่เลี้ยง ย่าบัวก็ใส่จิ๊นหมู ตั้งครกจะตำเครื่องแล้ว กึ๊ดจะได้ว่าฮ้าหมด ไปซื้อฮ้ากั๋นเจ้า ได้ตังค์ 40 ซื้อฮ้าเกิ่งโล ปู๊นมีละอ่อนตั๋วน้อยตั๋วโตเล่นบอลกั๋นโตย ปิ๊กมาจ้วยย่าบัวทำกับข้าวต่อเจ้า เฮามาเริ่มตำเกลือกั๋นก่อน จกเกลือถามย่าบัวเมื่ออี้ปอก่อ ก็งอกหัวแบบนี้แสดงว่าปอแล้วเจ้า เอาต๋ามนี้เลย เครื่องตำต่อไปก็เป๋นพริกแห้ง น้องพรีมใส่ลงไป 4-5 เม็ดนะเจ้า แล้วแต่ความชอบเผ็ดของแต่ละคน ต่อไปก็จะเป๋นกระเทียม แกะเป๋นกีบเป๋นกีบ บ่ต้องฟั่งนะเจ้า ใส่ครกลงไป กระเทียมเสร็จแล้วก็ต่อด้วยหอมแดง เอาสักห้าหกแก่น ใส่ไปในครก จากนั้นก็ต่อด้วยขมิ้น ย่าบัวบอกว่าจ้วยเพิ่มความเข้มข้น สุดท้ายสุดก็ใส่เครื่องเทศ บ่ต้องใส่นัก เอาแค่ปอหอม ได้เวลาตำกั๋นแล้วเจ้า ถ้วยนี้เป๋นวัตถุดิบหลักของเมนูข้าวเบอะ ใส่ข้าวสวยลงไป หรือบางคนจะใส่ข้าวสารก็ได้นะเจ้า แต่ต้องรอเมินหน่อย ตักขึ้นมาลองบีบผ่อบะหนุนนะเจ้าว่าสุกหรือยัง ถ้านิ่มๆ แสดงว่าสุกแล้ว เฮาก็ตักเครื่องแก๋งลงไปแตวๆ กลนๆ ย่าบัวบอกน้ำล้างครกก็ตักน้ำแก๋งเลยเน่อ เอามาล้างๆ กลนๆ แล้วก็เทลงไป ได้เวลาใส่ผักหวานกั๋นแล้วเจ้า ใส่นักใส่น้อย เอาเต้าตี้เซาะมาได้ ต่อไปก็ใส่ฮ้าหรือว่าปลาร้านะเจ้า ใส่ลงไปสักปากนึ่ง ท่านไหนบ่กิ๋นป๋าฮ้าจะใส่กะปิก็ได้ กลนๆ รอสุกเหียสักกำ ย่าบัวคำก็เตแม่เพอะมดแดงนะเจ้า นี่ หน้าต๋าเป๋นแบบนี้ บ่ฮู้ว่า FC เกยกิ๋นกั๋นก่อ เปิดหม้อ เทลงไปสองห่อเลยนะเจ้า ย่าบัวคำบอกลำๆ ระหว่างนี้แก๋งก็จะเดือดๆ เฮาก็จะกลนๆ พอกลิ่นเริ่มหอมๆ ก็จิ้มผ่อซะหน่อย ทุกอย่างสุกแล้ว รสชาติลงตั๋วแล้วบ่ ก็ป๋งหม้อลง น้องพรีมก็ตักขึ้นมาไว้สองถ้วยนะเจ้า หื้อปู่กับย่าถ้วยนึ่ง น้องพรีมกับแม่ถ้วยนึ่ง ย่าบัวก็ตักไปฝากตาหม่อนโตย ถึงบ้านหม่อน หม่อนยังบ่ได้กิ๋นข้าวเตื้อ เมนูนี้หม่อนมักขนาด เดี๋ยวน้องพรีมกับแม่จะปิ๊กไปจิมตี้บ้านนะเจ้า รสชาติเมนูนี้เฮาจะได้ความหวานๆ จากผักหวานนะเจ้า ได้ความนุ่มๆ ของข้าวเบอะแล้วก็บะหนุน มีความนัวๆ ของแม่เพอะไข่มดแดง แล้วก็เข้มข้นเครื่องปรุงเครื่องตำ บ่ฮู้ว่าตี้บ้าน FC กิ๋นแม่เพอะไข่มดแดงกั๋นก่อ ถ้าลองทำแล้วลำหรือบ่ลำจะใด คอมเมนต์บอกกั๋นได้นะเจ้า